สามเคล็ดลับหายปวดเข่าเข่าเสื่อมได้ไม่ต้องผ่าตัดมาสามเคล็ดลับแล้วคุณหายปวดเข่าเข่าเสื่อมได้ไม่ต้องผ่าตัดครับหากคุณครับเนี่ยปวดเข่ารักษากินยาก็แล้วกายภาพก็แล้วด้วยแล้วอาการไม่ดีขึ้นวันนี้คุณต้องฟังคลิปนี้ครับอันที่หนึ่งครับผมบอกเลยครับง่ายๆที่สุดนะฮะให้คุณหลีกเลี่ยงความเสี่ยงครับขึ้นบันไดลงบันไดนั่งกับพื้นนั่งเพียบให้คุณหลีกเลี่ยงเพราะอะไรครับเพราะเข่าเสื่อมเกิดจากตรงนี้ฮะเกิดจากเข่าที่คุณมันสีกันแบบนี้ อันที่สองครับให้คุณทำกายภาพนี้นะอ่ะเหยียดขาไว้ตรงแบบนี้นะครับนะครับแล้วก็กระดกข้อเท้าขึ้นอ่านะครับแล้วค้างเก่งไว้นับหนึ่งถึงสิบหนึ่งสองสามถึงสิบแล้วก็ปล่อยลงแล้วกล้ามนี้คุณจะแข็งแรงปวดเข่าคุณก็จะลดลงนะและอันที่สามครับ ลดน้ำหนักครับหากคุณครับกำลังแบบว่าโอ้ตัวเยอะมากตัวใหญ่มากผมการันตีได้ต่อให้คุณไปผ่าตัดมันก็ไม่จบครับเพราะต้นเหตุได้น้ำหนักมันเยอะคุณลองนึกภาพดูว่าคุณน้ำหนักเยอะเวลาคุณเดินถูกไหมฮะน้ำหนักมันลงมาที่เข่า เพราะถ้าคุณไม่ลดน้ำหนักไม่มีลดความเสี่ยงยังไงคุณก็ต้องมีปัญหาเรื่องการปวดเข่าตามมาอยู่ด้วยนี่คือสามเคล็ดลับที่หมอซันใช้นะนอกเหนือจากนั้นคือคนไข้ที่มาฝังเข็มขั้นสูงอันนี้ก็จะหายปวดได้เร็วขึ้น